ได้ให้ไปว่ายน้ำเด้ให้ลงซื่อๆ เอาเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งคนย่านน้ำเด้อบานเด้อไม่ล่ะ
มาสัวตาย
<laughs>
ได้น้ำพกกระเทินนี่
แม่ยังโยนมา
น้ำจุปากพอดี งุ่มก็ได้
หัวใจเต้น
เอาปลาขอนมาปล่อย
โอ้ยเบิ่งแน่ล่ะพุ่นน่ะ
เฮ็ดอันงานหน่อยเนาะ
เฮ็ดจังเลยนะ
เฮ็ดอันงานไว้ว่ะโอ้ยเฮ็ดเป็นพง มันเสียน มันชอบหาเว้ย มันเสียนป่า
เสียนแหบ่
เสียนป่าเด้เนี่ยบ่ชอบหา
โอ้ยนกหัวเด้
อืมบ่ได้เอื้อนแล้ว
นกหัว
เก็บใส่
บ่ค่อยจูบบ่นี่
จะลงมาตารางที่ล่ะ
อ้าวแล้วไม่ล่ะ
มาสัวตาย
<laughs> ลงได้บ่บานลงหอดน้ำยัง
ได้อีกแล้ว
ลงไปลงไปเร็ว
มันเสียน มันชอบหาเว้ย มันเสียนป่า
เสียนแหบ่
ๆหาใหญ่พี่คันบ่กล้าลง
ปลาเข็งปล่อยสองสาม
หัวใจมันสิว่ายตายอยู่เด้ หัวใจมันแตก
โอ้ปลาคอใหญ่
กับผีกูนี่บ่
ปลาคอไม่ล่ะ
มาสัวตาย กลัวเลย
ฮะ
กลัวยังไม่แข็งทำไม
อย่ามาจ้างสมาธิ
เอาเอาลงได้บ่เนาะบานลงสาดัดสั่นอยู่
โอ้มันอยู่ในหัวอยู่นี่
นั่นนั่นนั่นเอ้ยอยู่ทั้งดากพี่
เออนั่นล่ะตัวมันได้ไปที่ปั๊มกู
ลงได้บ่บานลงหอดน้ำยัง
ได้อีกแล้ว
ลงไปลงไปเร็วๆ โอ้ปลาคอใหญ่
กับผีกูนี่บ่
ปลาคอ จับมือน้องติละฟิว สวัสดีทักทายเพื่อนๆมื้อนี้เวลามาทงเด้อจะเด้อมาตึกปลา
อย่าห้องคันบ่ลงก็อย่าห้อง
ตาเกยเอ้ยตาเกย กูน่ะ
ปล่อยแต่ป่า
จับได้บ่บาดอ้าวกำลังห้องงมหอยเด้อจ้าเด้อ
เก็บผู้ใช้ว่า
หนูหน่อยกำลังงมหอยได้ให้ไปว่ายน้ำเด้ให้ลงซื่อๆ เอาเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งคนย่านน้ำเด้อบานเด้อไม่ล่ะ
มาสัวตายยัง
<laughs>
น้องเตได้บ่ล่ะเอ้าเอ้าตายบัดนี้ละ ลงสาใดบ่เนาะลงสาใดบ่เนาะ
บ่ไหลแล้ว
คอยลงคอยลงเอ้าก้าวลงไปก็ได้ให้ไปว่ายน้ำเด้ให้ลงซื่อๆ เอาเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งคนย่านน้ำเด้อบานเด้อ น้องเตหอยเด้อบัดเด้อ
เฮ็ดที่ย่านจังไงมันเกี่ยวนะ
งมหอยจ้า
ตุ่มไปได้
เดี๋ยวจะไป
เฮ็ดเป็นผงไว้น่ะ เดี๋ยวจึงดึงไปใส่
เตชินจับเอาฟิวจับเอาน้อง หนูกลัวหนูกลัวก็ได้ให้ไปว่ายน้ำเด้ให้ลงซื่อๆ เอาเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งคนย่านน้ำเด้อบานเด้อทำไมล่ะ
มาสัวตาย
<laughs>
ปล่อยแต่ป่า
เฮ็ดเป็นผงไว้นะ
จับได้บ่บาดอ้าวกำลังห้องงมหอยเด้อจ้าเด้อ
เก็บไว้ใช้ว่า
หนูน้อยกำลังงมหอยแน่พี่เอาน้องลงไปแน่
บ่แก่
จับมือเอี่ยตีล่าเอี่ยสิพาลงนั่น
ลงทีละก้าวทีละก้าว
บ่ได้ให้ไปว่ายน้ำเด้ให้ลงซื่อๆ เอาเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งคนย่านน้ำเด้อบานเด้อ
อย่าห้องคันบ่ลงก็อย่าห้อง
ตาเกยเอ้ยตาเกย กูน่ะ
โอ้
ของมันจับคู่กลางโหลดมาหลังเหีย
บ่กล้าบ่กล้าบ่กล้าแล้ว บ่กล้า
ไปแน่พี่เอาน้องลงไปแน่
บ่กล้า
จับมือเอี่ยตีล่าเอี่ยสิพาลงนั่น
ลงทีละก้าวทีละก้าว
จับมือน้องตีละฟิว
ขาสั่น อะไรเลย ว่ากูแก่แล้วไม่ได้เนี่ย จะบอกว่า เดี๋ยวไป
ขึ้นมา จับเพื่อบ่ยินนี่
บ่ได้แล้วมัน
บ่ลงก็อยู่หั่นอย่าเว้ามาก
เอามันลงไป
อย่าห้องคันบ่ลงก็อย่าห้อง
ตาเกยเอ้ยตาเกย กูน่ะ
ไปแน่พี่เอาน้องลงไปแน่
บ่กล้า
จับมือเอี่ยตีล่าเอี่ยสิพาลงนั่น
ลงทีละก้าวทีละก้าว
<laughs>
ย่างน้ำฝน
น้องเตคอใหญ่จ้าปลาคอใหญ่ เตชินลงได้ละบ่ จับเอาน้องแน่นั่น หาใหญ่พี่คันบ่กล้าลง
เก่งปล่อยสองสาม
หัวใจมันสิว่ายตายอยู่เด้ หัวใจมันตาย
ยกขึ้นแน่ยกขึ้นแน่ยกขึ้นแน่
อย่าเด้
อย่าฟ้าวปล่อยเด้อ
ผีกูนี่
โอ้ จับเพื่อบ่ยินนี่
บ่ได้แล้วมัน
เอามันลงไป โอ้
โหลดมาหลังแห
บ่กล้าบ่กล้าบ่กล้าแล้ว บ่กล้า
คอใหญ่จ้าปลาคอใหญ่ เตชินลงได้ละบ่ จับเอาน้องแน่นั่น
เฮ้ย
ได้ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ปลาคอใหญ่
กับผีกูนี่บ่
ปลาคอยแน่พี่เอาน้องลงไปแน่
บ่กล้า
จับมือเอี่ยตีล่าเอี่ยสิพาลงนั่น
ลงทีละก้าวทีละก้าว ทีละโอ้ยนกกลัวเด้
อืมบ่ได้เอื้อนแล้ว
นกกลัว
เก็บใส่
บ่ค่อยจูบบ่นี่
ทำไมล่ะ
มาสวยตาย
<laughs>
ปล่อยแต่ปลา
จับได้บ่บาดอ้าวกำลังห้องงมหอยเด้อจ้าเด้อ
เก็บผู้ใช้ว่า
หนูหน่อยกำลังงมหอย ลงไปลงไปลงไป
จับเอา
เปรี้ยวจับลงมา
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
หอยเด้อบัดเด้อ
เก็บที่นี่ได้ไหมมันเกี่ยวนะ
งมหอยจ้า พัดสันอยู่
โอ้มันดูในแหอยู่นี่
นั่นนั่นนั่นเอ้ยอยู่ทางดากสิ
เออนั่นล่ะตัว
มันได้ไปที่ตามกู
ได้บ่ละเอ้าเอ้าตายบัดนี้ละ ลงสาใดบ่เนาะลงสาใดบ่เนาะ
บ่แล้ว
คอยลงคอยลงเอ้าก้าวลงไปก็ได้ให้ไปว่ายน้ำเด้ให้ลงซื่อๆ เอาเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งคนย่านน้ำเด้อบานเด้อหอยเด้อบัดเด้อ
เก็บที่นี่ได้ไหมมันเกี่ยวนะ
งมหอยจ้า โอ้ปลาคอใหญ่
กับผีกูนี่บ่
ปลาคอ
จะเอาจาก
ได้ปลาดุกอีกแล้ว
เฮ้เบิ่งหยังนี่
โอ้
ฮะตามดัง
ยก
ครับแม่น้องแน่นั่น
เตชินจับเอาฟิวจับเอาน้อง
กลัวกลัวกลัวไหม
หนูกลัวหนูกลัว
เมื่อครูบ่ท่านนะ
สิลงไปหยังจ้า สวัสดีทักทายเพื่อนๆมื้อนี้เวลามาทงเด้อจะเด้อมาตึกป่า ลงได้บ่บานลงหอดน้ำยัง
ได้อีกแล้ว
ลงไปลงไปเร็ว
ก็แก่นั่งไม่ได้เนี่ย จะบอกว่า เดี๋ยวไป
ๆขึ้นมา หัวใจเต้น
เอาปลาขอนมาปล่อย
โอ้ยเบิ่งแน่ล่ะพุ่นน่ะ
เฮ็ดอันยานหน่อยเนาะ
เฮ้ยใจไม่นะ
เฮ็ดอันยานไว้ว่ะโอ้ยเฮ็ดเป็นพง
ทำไมล่ะ